ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอายเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจากคืน เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวมวนแตกวุ่นวุ่น มาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออายได้ยากน้ำยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้ตนจนอดบ่ได้ น้ำไปทีได้ไหมจ๊ะเพลงนี้ช่วยกันหน่อยมา ให้คนบ่ฮัก ให้เขาบ่คักแล้วบ่ หัวใจเจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเสือจักหน่อยนาที มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผอีกได้บ่ ยังบ่มีทางอื่นให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลยให้เขาเบิดใจเขายังทิ้งน้องเสยอายเอ้ย ใจน้องพังคักอีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่ หัวใจเจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเสือจักหน่อยนาที มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผอีกได้บ่ มันบ่อยากเป็นจังสี่ดอกน้ออายเข้าใจ ถ้าสั่นหักอาย ได้บ่ ยังหักใครอีกได้บอค่ะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ยังฟังเพลงนี้แล้วก็ร้องตามกันด้วยน่ารักที่สุดเลยนะคะ ทีนี้ผลงานเพลงต่อไปค่ะเพลงนี้เป็นเพลง ซึ้งๆอีกหนึ่งงานเพลงนะคะพูดอยู่เสมอนะคะว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีความหมายมากๆมีความสำคัญมากๆเพลงนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนแรกๆเลยนะคะที่ทำให้หลายๆท่านพี่ๆหลายๆคนได้มารู้จักกับหนูผู้หญิงที่ชื่อมีนตราอินทิรามากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าต้นฉบับเพลงนี้เป็นของพี่บอยพีชเมเกอร์ร้องไว้คู่กันกับพี่ไมค์ภิรมย์พรนะคะในโปรเจกต์ร้อยคูณร้อยนะคะแต่ว่าเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้ในเวอร์ชันของหนูเนาะเพราะฉะนั้นก่อนจะพาทุกท่านไปสนุกสนานนะคะชวนทุกคนร้องเพลงซึ้งๆเพลงนี้ด้วยกันอีกสักหนึ่งเพลงค่ะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นจะมีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เรื่องเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มากที่สุด ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ท่อนนี้พร้อมกันแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรมาก ว่ารักเธอ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ ยอดเยี่ยมมาก แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหน วันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ อุ้ย
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงครับมอบรางวัลครับผม
ประหยัดประหยัดข้าวเย็นอีกหนึ่งมื้อเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ขอบคุณค่ะจากไหนบ้างคะเนี่ย จากร้านวังธรรมชาตินะคะ
ครับ
นั่นคือเมนู ผัดหอยลายนะคะ
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดมากเหมือนรู้
เหลือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ผัดผัวเบื่อนะ
ไม่ต้องแปลหรอก ตามนั้นเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเมนูถัดมาคืออะไรคะเนี่ย
ฮะ
อ่า นะคะ
ฮะ อันนี้คืออะไรครับ
วังธรรมชาติปูม้าแกะมาให้ด้วยแล้วก็
โอ้แกะมาให้
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ
ครับผม อีกเมนูหนึ่งครับ
พร้อมนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยไม่ได้มันต้องดังกว่านี้โอ้โหจำนวนคนเราเยอะมากวันนี้ขอดังๆกว่านี้อีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไทยว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนเพิ่นมาเบิง เสียงพี่น้องอยู่แป่งแป่งมาสิแรงในจังได้พี่น้องจ๋าพาพี่น้องชาวสมุทรสาครลุกขึ้นมาฟ้อนด้วยกันสักหน่อยจ้า ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปจูดบั้งไฟค่ะ รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีหน่อยนะจ๊ะ โล่งมากโล่งมากตอนนี้ ทุกคน โอฮะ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  โอ้เจ้าดอกสะแบงว่าถึงปลายแรงมันก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอข้าวขอบน คนละที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ ตกไปแล้ววันนี้ ดินละยังโตตีต้องยังโตตีต้องยังโตตีต้อง เอายังหาวยังดงเอายังตุ่มโฮกันให้อุ่นใจ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาออกกอดความรักความใจหายเหนื่อย เรือหวนมาแผ่นดินอีสานพร้อมพร้อมกันบุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟเลยฝนมันตกหอนหอนตาเลยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันตกเป็นน้อยตกอวยอวยมันอวยเป็นปีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาจุกมาโศกกลับบ้านเฮามาบุญต้องโศกกลับคืนมาบุญมาสังครากลับลงมาลึกลงสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สร้างสรรค์ ว่าจังมาสาวสาวน้อยสงกรานต์นายละคอยเจ้าบ่ตาวที่ทอดเด้อยู่ในใจบ่รา บ่ราให้บ่ราบ่ราจักว่าเจ้าไปอยู่ไส บังไฟเดือนปีก่อนอายยังหำฮอนกันจองอายยังหำฮอน ที่เจอ เจ้า
จวดจวดพี่น้องเอ้ย สอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย
สอยให้หน่อยซิว่ายังไงวันนี้
สาวสาวสมุทรสาครใครยังไม่มีสามียกมือให้ดูหน่อยเด้อ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งเอากอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมเอากอดความรักความใจหายเหนื่อยอ้าว หวนมาแผ่นดินอีสานพร้อมพร้อมกันบุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟ ฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยมันกวยเป็นปีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมันจะมาสองกลับบ้านเฮามาแล้วทุกต้องโศกกลับคืนมามาน้ำมันสักระกลับลงมามาแล้วต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ คนหล่ออยู่ทางไหนจ๊ะคนหล่อ ช็อต feel เลยเนี่ยหันไปเนี่ย วันนี้คนหล่อเยอะมาก เอายังไม่ถึง ลุกขึ้นมาจ้า ก็ว่าทำไมไม่คุ้นเลย อ่า
เราลองถามไว้ก่อน
ถามไปก่อนสาวๆมาเตรียมตัว น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดง น้องเป็นสาวอุดรได้ตลอดแข่งยางมาแลกฟันว่า
บ้านเกิดบ้านเกิด
จะมีชายใดไอเดต้องการจะมีชายใดไอเดต้องการไหมปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทุ่งนาคำแรงมาแล้วไว้ เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูและเด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จังหน่อย หักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ มาลูกมา ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูให้แล้วดูใจ พี่อย่ามองว่าน้องไกลไป ถ้าจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อน้องละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมาเมื่อไหม คอยแรมปีน้องนี้เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยเจ้าอายที่แพลงแรงหน้าหรืออายบ่อยากมาแล้ว
มีไหมวันนี้
ไม่นู่นไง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 
เออเขาหน่อยเอาหน่อยลูก
เอาลงมาฮึบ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  น่ารักมากเลยอ่ะ นึกถึงตัวเองตอนอนุบาลอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ สุดยอดลูก อ้าวใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องตายต่ำถ้าจะดำก็ดำแต่กายเดี๋ยวหนูดูลุงนะลูกสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยป๊อก ให้เป็นลูกเจ้านะ จึงบอกอยากจะบอกอยากมามันหลุดหนูดูลุงคอยระเบกน้องดีเอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดเพลงแน่นายหรืออายก็อยากมาแล้ว
ดูหลานดูหลานเฮ้ยหลานงงงงเลยงงเลย
หลานงงเลยอะ
บอกลุงเต้นอะไรของลุงเนี่ยบอก
มาหรือยังคนหล่อเนี่ย โอเค เห็นแล้วล่ะเมื่อกี้มีคนหล่อมากมายก่ายกองในวันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะขอมอบเพลงนี้ให้วันนี้นะจ๊ะ หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครนั่นหนึ่งเป็นบ้า นี่ถ้ามองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา ใจหายวับ เท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาด ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากเศร้า งะสิไหมเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา หน้ากระซิบเสียบปากกระแซะ วางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาเบาว่าตอนนี้เหงา ใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเคยคุยด้วยทั้งคืน
อันนี้คนหล่อจากขอนแก่น
คนหล่อก็โซโล่นี่มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
อันนี้พี่จอร์จพี่จอร์จ
โอเค ลงแขนกล้ามเป็นมัดมัดไว้น่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา หน้ากระซิบเปียกตากระแซะ ระวางมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาเบาว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าเขางามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเคยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง ไม่รู้ ทางนู้นรู้หรือเปล่าทางนู้นรู้ไหม อันหนูไม่รู้ ยอดเยี่ยม ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีกับตีตราจอง เขาเป่าร้องว่าก็โซสิงสิงอ้าวอันหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาแม่สุดเฉียบเนียบเนียง ก็หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่กูชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เราทะลุมาหนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว อันหนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา อันหนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว หนูไม่รู้ สุภาพบุรุษท่านไหนมากับภรรยาบ้างไหมคะวันนี้ ไหนมีหรือเปล่า เอ้าพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาดู อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบแต่งละแม่ดันกระแตเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เมียมาจะพกเข้ามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนก็โสดหล่อเจ๊นางนิ่งหน้าโปรด หล่อจ้ะหน้านังยังสดแม้ถ้ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย อ้าวพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาคือเนี่ยต้องพกเมียมาดู ต้องพกมาละงานเนี้ยไม่งั้นไม่รู้ต้องซื้ออะไรกลับบ้านบ้าง
ซื้อของเข้าบ้านหน่อย
อ้อ ละลออย่างนี้อยากมีไว้ขอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ อยากมีติดมือไว้สักคนถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มีจะจับตีตราเสียดายเงินน้อย ไม่น่าพกเมียมายังไงจ๊ะ พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาดู พกมาเปล่าเนี่ย
วันนี้ไม่มา
ไม่มานะ สบายใจได้ ละลออย่างนี้อยากมีไว้ขอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ
ใส่
อยากมีติดมือไว้สักคนถ้าใครทำมันหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม้ถ้าเมียไม่มี จะจับตีตราเสียดายเงินดอก ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาดู คนสวยค่ะ คนสวยค่ะ วันนี้คนสวยมี